เป็นอาชีพพ่อค้านะครับทุกคน เนี่ยครับ ของที่ผม แนะนำนะก็จะเป็น พานท้าย MK14 นะ เนี่ยให้ทุกคนดูราคา ประเมินที่ตลาดครับมันจะเขียน18 18,000เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วอันหนึ่ง เป็นตัวนี้ ให้ซื้อตอนราคา มันถูกนะครับคุณ ผมจะกด mark down ไว้นะ เนี่ยราคาสูงมันก็สูงสุดมันก็จะ38,000เนาะ พยายามกดซื้อช่วงที่ราคามันลง หรือใครจะเป็นของม่วงเป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอน ซื้อเสร็จแล้วก็ตอนวิ่งปลดกันนะครับ ผมจะซื้อสักประมาณ10ชิ้นนะครับทุกคนถ้าได้นะ ทีนี้ผมก็จะมาเลือกเป็น พวก เบ็ดเตล็ดนะทุกคนพวกของม่วงเนี่ย ผมก็จะมาดู อันไหนที่ ราคามันค่อนข้างขึ้นที่คนต้องการจะไปคราฟ ของคราฟนู่นคราฟนี่ เนี่ยไอ้ถังน้ำมันเนี่ย ราคาดีไปถึง 25,000 นะผมก็จะซื้ออันหนึ่ง สองอันเลย สามมั้ง <laughs> แค่นี้ก่อน แล้วก็ นี่คอนนี้ก็ได้ ราคากลางมันจะอยู่ประมาณ 3,900 เราจะขายใน 5,000 มันก็กำไรนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนผมซื้อเสร็จแล้วนะ
คือ อา
ไกลมาก
มันก็ 100 เมตร เฮ้ย ผมลืมเอา ยาแดงมา
นี่พี่มีเอาเปล่า
ไม่ต้อง ไม่เอาไม่
โอเคยาวเลย